สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เรากำลังจะเดินไป ทางลูกรังที่สูงที่สุดในสวีเดนจ้า โอ้ย มันคือมืดคือครึ้มแท้น้อจ้า มื้อนี้คือฝนสิตก เอาขับไปเรื่อยๆ ซ้ายก็วิว ขวาก็วิว โอ้ย ภูเขาสวยงาม แนมไป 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 โอ้ย มีแต่สวยๆค่ะ ดูสิ โอ้ย พี่กวางยืน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอพี่กวาง เห็นดากลำเลลำไร ถึงแล้วครับ ไอ้อักเซนก็หิวเขาแม่ขอกินแน่ว่าซั่น ไปฮอดไปแต่เอาดีใจ นี่ค่ะ มีเสาเสาจิศิลาจารึกตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ นั่นแหละค่ะ ก็มาถึงแล้วทางลูกรังที่สูงที่สุดในสวีเดน แล้วรอบๆเสานี้ก็จะมีหินเขาก็มาสลักชงสลักชื่อกัน เออ แล้วก็มาหมู่แก๊งคณะเราอ่ะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกมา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 อ้าว เราเดินมาที่นี่หน่อย มาดูป้ายมาเดินมา มาที่ป้ายซ้ายมายืนถ่ายรูปแอคนาเองล้างจุกจามจุมจามเสร็จแล้วเรียบร้อย โอเค เดินทางกันต่อ ขอบคุณที่รับชมนะคะ bye bye ด้วยภาพพี่กวางค่ะ สวัสดีจ้า bye bye ค่ะ